โอเคครับ ก็กับสวัสดีทุกคนแล้วก็ทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่หน้าเกม Way of the Qilin นะครับ รอบนี้ก็แวะเข้ามาจัดตามคำขอแล้วกันนะครับ จัดไปครับท่านผู้ชมมีเข้ามาที่ 5,400 กว่าบาทนะครับเดี๋ยว bet แรกนี้ผมจะประเดิมไปที่ bet 100 เลยนะครับ มาลองดูซิว่าจะรุ่งหรือว่าจะร่วงนะครับสำหรับคลิปนี้ก็รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ เกมนี้ผมก็เล่นต่อจากเกมเงินจากการปล้นนะครับ มาสู้กันต่อเลยดีกว่านะฮะโอ้โหท่านผู้ชม เปิดต่อมาก็ได้ลุ้นเข้าฟรีไวเกินนะครับ ไม่รู้ว่าจะเกลือหรือเปล่านะครับ มาเดี๋ยวเรามาลุยกับฟรีเกมกันต่อเลยดีกว่านะครับ รอบนี้ก็หมุนฟรี10รอบนะครับ โอ้โห เปิดมาดอกแรกจัดไปครับท่านผู้ชม สวย ไหลต่อเลยครับ มาคูณ5รอบนี้ก็บวกมา510บาทนะครับ มาตอนนี้โอกาสแตกเลยแค่7รอบสุดท้ายนะครับ แล้วก็ตอนนี้ช่องผมมีกิจกรรมมาให้ท่านผู้ชมได้เข้าร่วมกันนะครับสำหรับใครที่สนใจก็เข้าไปฟังกติกาได้เลยนะครับ เดี๋ยวจบกิจกรรมรอบนี้ก็มีต่อเข้ามาเรื่อยๆแน่นอนนะครับ หรือว่าใครที่เพิ่งเข้ามาดูช่องผมนะครับ ยังไม่เคยกดติดตามนะครับ หากชอบเกมนี้คลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เลยนะครับ เวลาลงคลิปใหม่ๆก็จะได้ไม่พลาดกิจกรรมดีๆนะครับมาลุยกันต่อเลยดีกว่านะครับ ตอนนี้โอกาสแตกเหลือแค่2รอบสุดท้ายนะครับ ตอนนี้ก็เพิ่มคูณเป็น9แล้วนะฮะท่านผู้ชมจะไหลไปได้สุดแค่ไหนต้องมาลุ้นกันนะครับ ปกติถ้าเป็นค่าย PG ได้ลุ้นเข้าฟรีไว้แบบนี้ผมไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่นะว่ามันจะจ่ายแบบโอเคหรือเปล่านะครับ แต่ว่าส่วนมากก็ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะท่านผู้ชม <laughs> มาดอกสุดท้ายนะครับ โอเค โอ้โห บวก free spin ให้อีก1รอบนะฮะท่านผู้ชมลุ้นต่อเลยนะครับ รอบนี้เข้าลายเคนะครับ คูณ13บวกมา780บาทนะครับ มาเดี๋ยวเราไปดูยอดรวมกันเลยดีกว่านะครับ ฟรีเกมรอบนี้ก็บวกมา 3,900 กว่าบาทนะครับ ตอนนี้ auto เหลือประมาณ20กว่ารอบนะครับ ก็ถือว่าใช้ auto ไปแค่ไม่กี่รอบเองนะครับ ได้ลุ้นเข้าฟรีแล้วนะครับ ช่วงนี้อยากให้ผมเล่นเกมอะไรก็คอมเมนต์ขอกันเข้ามาได้เลยนะครับ แต่ว่าช่วงนี้ก็อาจจะอยู่กันที่ค่าย PG ยาวเลยนะครับ พูดถึงค่าย PP ก็เมื่อวานแวะเข้าไปจัดมาท่านผู้ชมแตกดีมากนะครับ แต่ว่าใครที่อยากให้ผมเล่นเกมอะไรก็แนะนำกันเข้ามาได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเกมไหนค่ายไหนได้หมดเลยนะครับโอ้โห เข้าลายเจว่ะท่านผู้ชม ตัวแพงไม่ค่อยลงนะ มา ตอนนี้ก็ทุนผมเหลือประมาณ 7,400 กว่าบาทนะครับ ไปเดี๋ยวผมขอเพิ่ม auto สัก 50 รอบแล้วกัน รอบนี้ก็จัด auto ชุดใหญ่ไปเลยนะครับ ดูซิว่าจะมีอะไรพิเศษมาให้ลุ้นอีกหรือเปล่านะครับ แต่ปกติถ้าเป็นค่าย PG นะท่านผู้ชมเกมไหนก็ตามนะครับ ถ้ามันได้ลุ้นเข้าฟรีไวหรือว่าแตกดีไวแบบเนี้ย ไปต่อก็ อาจจะหน่วงก็ได้นะครับ เพราะว่าผมเคยเจอมาหลายเกมมากนะครับ ช่วงนี้ก็บางทีมันก็อยู่ที่ช่วงเวลาการเล่นด้วยนะครับ บางวันก็แตกดีนะครับ บางวันก็หน่วงหลายเกมเหมือนกันนะครับ พูดถึงเกมเสาถ้ำก็ 2-3 วันก่อนผมแวะเข้าไปจัดมาโอ้โหโดนหนักเหมือนกันนะครับ วันนี้ก็เลยกลับไปย้ำนะครับ เปิดไปเป็นเกมแรกเลยนะฮะท่านผู้ชม ยังไม่มีโอกาสได้ลุ้นเข้าฟรีเลยนะฮะ แตกนอกเต็มๆเลยนะครับ ได้กำไรปุ๊บนี่ผมรีบเลิกเลยนะ ไม่อยู่ต่อแล้วนะฮะ บางทีอยู่ต่อไม่รู้ว่า จะโดนอีกหรือเปล่านะ มา เดี๋ยวเรามาลุยกับเกมกันต่อเลยดีกว่านะครับ ตอนนี้ก็ตามทุนไปเรื่อยๆนะฮะท่านผู้ชม bet 100ไม่แตกก็ อาจจะซื้อไปเลยสักไม้2ไม้นะครับ มาไหลต่อเลยครับ สวย โอเค ไปต่อได้อีกหรือเปล่า แต่ว่าเกมนี้เท่าที่ผมเล่นมาก็คือแตกนอกบ่อยมากนะครับ ถ้าคอมโบมันไหลดีนะ มา จัดไปครับ โอ้โห รอบนี้บวกมา 1,700 กว่าบาทนะครับ เข้าไลน์คิวต่อเลยนะฮะท่านผู้ชมเจอแค่ 2 ดอกก็เด้งมา 2,500 แล้วนะฮะ ตอนนี้ auto เราหมดไปแล้วอีกชุดหนึ่งนะฮะ อ่ะ จัดไปเลยครับท่านผู้ชมเดี๋ยวผมจะลองซื้อไป bet 50 แล้วกัน bet 100 ก็คือไม่ไหวนะครับ ทุนผมไม่พอนะ <laughs> วัดดวงสักไม้แล้วกันนะครับ ดูซิว่า ซื้อกับไม่ซื้ออันไหนมันจะแตกดีกว่ากันนะครับ บางทีซื้ออาจจะแตกดีก็ได้นะครับ หรือว่ามาเองอาจจะแตกดีก็ได้ก็ไม่รู้นะท่านผู้ชมวัดดวงไปเลยนะครับ มา รอบนี้หมุนฟรีแค่ 8 รอบเองนะครับ เปิดมาดอกแรกก็โดนแล้วนะฮะท่านผู้ชม แต่ว่าบวก free spin ให้ 1 รอบนะครับ ก็ยังมีตัวช่วยมาอยู่นะครับ เฮ้ยดอกที่ 2 ก็ยังไม่แตกว่ะท่านผู้ชม ดอกที่ 3 แม่งพลาดเฉย พลาดไปแล้ว 3 รอบนะครับ อุ้ยดอกนี้จัดไปครับท่านผู้ชม สวย ได้นิดได้หน่อยนี่คือสวยหมดเลยนะฮะท่านผู้ชม <laughs> ปลอบใจตัวเองไว้นะครับ มา ตอนนี้เพิ่มคูณเป็น 7 แล้วนะครับ จะไหลไปได้สุดแค่ไหนก็ไม่รู้นะฮะท่านผู้ชม เพราะว่ารอบนี้ก็คือแบบ ซื้อไปก็คือแบบ พูดไม่ถูกอะท่านผู้ชม <laughs> ทำใจไว้แล้วนะครับ รอดไม่รอดยังไงก็ จะลงให้ดูเหมือนเดิมนะครับ วิดอกนี้เริ่มไหลแล้วท่านผู้ชม คูณ17เรียบร้อย โอ้โห เต็มเต็มเลยครับผม 12,000นะฮะ มา มันต้องแบบนี้ครับท่านผู้ชม รู้งี้ซื้อตั้งนานแล้วนะ แต่ว่าช่วงนี้ก็ใจไม่ค่อยถึงเท่าไหร่นะ <laughs> กลัวซื้อไปแล้วจะไม่คุ้มนะฮะท่านผู้ชม แต่ว่ารอบไหนที่มันแบบ โอ้โห ติดลมจริงๆก็ซื้อแบบรัวๆเลยนะครับ มาเดี๋ยวเรามาลุ้น2รอบสุดท้ายกันเลยดีกว่า มันจะรุ่งหรือว่าจะร่วง ตอนนี้เพิ่มคูณเป็น 23 แล้วนะครับ คูณ 25 แล้วท่านผู้ชม โอ้โห คูณโคตรเยอะครับผม แต่ว่าโอกาสแตกของเราเหลือแค่รอบสุดท้ายนะครับ จะมีฟีเจอร์มาช่วยปะ โอ้โห free spin ไม่บวกให้นะครับ โอเคครับท่านผู้ชม รอบนี้บวกมา 18,000 กว่าบาทนะครับ โอ้โห ซื้อไม้เดียวนี่คือรู้เรื่องเลยนะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมลองเล่น bet 100 ดูดิ ตอนนี้มีเศษประมาณ 600 นะครับ เศษหมดก็เลิกเหมือนเดิมนะฮะท่านผู้ชม เพราะว่ารอบไหนที่มันมีเศษก็ผมจะปรับเศษให้หมดไปเลยนะครับ โอเคครับท่านผู้ชมก็เอาเป็นว่าพอแค่นี้แล้วกันนะครับสำหรับใครที่ชอบเกมนี้คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ให้ด้วยนะครับ